ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ เราก็มาดู ทีมงานช่างไฟนะคะ รอบๆองค์ปู่ เสานี้ก็ขึ้นเรียบร้อยนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ ก็ ช่างก็ตอนนี้ก็มา แล้วนะคะ ก็พร้อม ลงมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เสาที่สองนะคะ เสาที่สอง เสาแรกเสาที่สองขึ้นแล้วเสาที่สามนะคะ ตรงนี้ ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็มีเสา ตรงนู้นนะคะ ค่ะเสาตรงโน้นนะคะ เสาที่สองนะคะ เสาแรกก็จะเป็นเสานี้นะคะ เสาที่สามก็จะเป็นเสานี้นะคะ ค่ะก็ขึ้นสองเสาแล้วนะคะ วันนี้ทีมงาน ช่างไฟนะคะ เร็วมาก ทำนะคะ รอบรอบองค์พ่อปู่นะคะ รอบ รอบนานะคะ ทีมงานช่างก็ ลงมือเราก็ เพื่อทำนะคะ ความสะดวกให้ทีมช่างนะคะ หานู่นหานี่ให้เขานะคะ เขาจะทำอะไรเราก็หาให้นะคะ เขาจะ เอาอันไหนก็หาให้นะคะ เราเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เราก็ดูแล แทนนะคะลุงป้า วันนี้เหมือนจะฝนจะมานะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา เนาะ
ไปนำนอกจาก ผม หัวหน้าใต้ผมนี่ ใครก็ ผมอยู่กินอยู่คนนี้ค่อยเกิดสติกันว่าอันไหนเอียงลืมหยัง อันนี้ไปถามคนเองก็อยู่เพราะมันหัวหน้าใต้ของหัวผมก็อยู่เพราะผมฉันเรียนลืมไปเลย นะ นี่เราเขาเจ้าบ่บอกผมบ่เฮ็ดทำได้เนี่ย บ่มันบ่เฮ็ดลืมมันสิลืม
อ้าว อ้าว อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม อืมไม่รู้เหมือนกัน เห็นที่ไรก็กอดรักรัก รักเมชิ
ไปดูปลาเหรอลูกตรงไหนมีปลา
ไปดูปลา
ไหนปลาอยู่ไหน อ้าวปลาหายไปไหน
เขาก็หัวหัวเดียว
มีแต่หอย หอยก้นยาวๆ
ไหนป่า
นี่มีหอยหอยต้นยาวๆนี่ลูกนะ นั่นไงหอยนี่หอยนี่มิ้นนี่ นี่หอย หอยก้นยาวๆ
อุ้ยอันนี้อะไรนี่
ไปดูภาษา
เติมน้ำด้วยเติมน้ำด้วยเติมน้ำด้วย
ฮะ
เติมน้ำ ใส่
เดี๋ยวเราไปเก็บดอกไม้กัน
เก็บดอกไม้ใส่บานนี่
ไปอันนี้ นู่นเก็บดอกไม้
นักเก็บไปยังกำลังแดดฮ้อนปานนี่มันก็เหี่ยวเบิดตัว
เก็บมาใส่ใบสี
มันเหี่ยวใส่แดดอ่อนก่อน
มันเหี่ยวบ่ แดดอ่อนก่อน
ก็เลยแล้วย่าตายนี่นะมันออกดำๆไหม
เออดำอะไรยังว่าอยู่
เย็นไหมคะเอาปากไป
เดี๋ยวเป็นไรหนูไม่เอาแบบนี้
มาลูกมามามามันแดดร้อน มาลูกมามินมินมิน มามามันแดดร้อนลูก มันจะไม่สบาย โอ้ฝนตกคะแนนน้ำมือแรงนี่ สร้างมาหอดแต่เศร้าอยู่เนาะสร้างเนาะ มาไหวอยู่วะ
เอาไม่น้อย
เอาต้นนี้เดี๋ยวมาบ้างไว้น้ำมูมันผมว่าดอก
ทีมงานช่างนะคะ
ยังไม่พ้นยังไม่พ้น
มีไอติมมาแจกสวเหรอลูก
มีไอติมมีไอศครีมขายด้วยจะกินรสไหน
จะกินรสไหนโอ้นี่ไง
นี่
ซอไอ
จะกินรสไหนสว
เซเว่นตรงนี้มันเสร็จหรือยัง
เซเว่นเหรอ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะพาไปเซเว่น
ใกล้แล้ว
เซเว่นใกล้เสร็จแล้วนะ
เซเว่นใกล้บ้านเสร็จแล้ว
ไปดูแล้ว
เออ
ลุงเสือจะพาไปไหมลูก
น
อ๋อลุงเสือจะพาไปสิ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
กินค่ะกินค่ะ โอ้แม่ค้าน้อยอ่ะเอาสีดำ สีดำค่ะนั่นแหละสีนั่นแหละ ใช่สีดำ
สีดำไม่อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
สีดำอร่อย
ชอบ เนี่ย
โอ้
อ้าว
แล้วค่อยจะเอา
มึงสิไปแล้วบ่นี่มึงสิไปแล้วบ่นี่บักอันนี้กูจะสิเรียกมึงอยู่ มามาสีดำมาสีดำ
เอาอันไหน
อ้าวอ้าว สีดำโอเค
แจกไอศครีมสว
แจกไอศครีมสวแล้ว
นะคะนะคะโอ้โหย่าค่อยรู้
เยอะเลย
ค่อยรู้แล้วค่อยต้มปลาจะมาเอาใบมะขามตรงไหน
นี่ไง
จะเอารถไหน
โอ้กำลังเป็นเลยเนาะ อันนั้นอะไรล่ะ อันนี้อะไรล่ะ
ไหน
นี่ไง อันนี้มันคืออะไรนี่ย่า
ฮัลโหลมืด
ลังต่อ
อันนี้ละรังนกจ้ารังนกนี่น้อยนะ
โอ้
รังนกตัวเล็กๆน่ะนะ
มันคือมาเฮ็ดหอยไว้เป็นน่ารักแท้
นี่ไงนี่มันเข้าดูนี้เข้าอยู่ในตรงนี้นี่
บ่โอ้นี่
นี่เข้าไปในนี้เลย
ที่เข้าที่ออกแสดงว่ามันออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
มันเบาะไปแล้วมีน้อย
มันเป็นลูกหรือเปล่า
มันไปแล้วมันบินได้แล้ว
เป็น มันบินได้แล้วลูกมันก็ออกไปแล้วลูก
มันเป็นพี่หรือเปล่า
เอา
มันเป็นพี่เป็นลูกเป็นน้อง
เป็นพี่จังใดอีกบานนี้ หื พอเจอ
ไป เอาไปร้องเพลงไปร้องเพลงเร็วๆแล้วมันจะล้ม
ร้องเพลง
ลุงมืดถามลุงมืดจะไปไหน ลุงมืดจะไปไหนบอกสิสาม ฮะ
ลบออกไป
มึงเสียอย่าง
นี่ดิ
เอามาตีลุงมืดเร็วๆมาตีลุงมืด ตีลุงมืดเร็วๆไม่น้อย
อุ้ยแตก
ตีลุงมืดเร็ว
กินไอติมไหม
ๆกินไอติมไหม
โอ้ยกินจนขี้ข้านกินแล้วไอติมก็ได้
<laughs>
กินอีกสิ
โอ้ยกินอีกเหรอ
ต้องกินอีก
มา
กินอีกย่าเอ่้ย
นี มันเบิดใกล้จะเบิดแล้วนี่โทรสร้างแล้วแม่
บอ
อ่านบอเอา
เรามาผุนละมันอันนี้มัน
ได้สิ
บ่โทษดอก
พอจะไหวไปทีเพียนึงมันเบิดมันมาไปสี
อยากกินน้ำชมพู
อย่าดอก นมชมพูเอากินเลย เรามาผุนละเมื่ออื่นเราก็มาแล้ว
เราบอกหลายรอบอยู่ว่ามันใกล้จะเบิดแล้วโทรบอก
บอมันบ่ได้อันนั้นปานนานบักอันนี้ ขอลุงก่อนเร็วขอลุงก่อนขอทางโทรศัพท์ก่อนลุง ขอก่อนขอเร็วๆบอกลุงพลเร็ว
กินน้ำชมพูหน่อยได้ไหมอยากโจ
อยากโจ
เดี๋ยวขอป้าแตนก่อน ขอป้าแตนแล้วขอป้าแตนก่อน ป้าแตน
ป้าแตนขอน้ำชมพูหน่อยนะอยากโจ
หนูอยากโตหนูจะกินนมเยอะๆ
จะได้โตเหมือนพี่พลอย
ขอบคุณนะคะขอบคุณในโทรขอบคุณทางอากาศเร็ว
ขอบคุณจ้ะ
โอเค
หันมาทางนี้ด้วย
อาหารไปให้ภาษาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะคะที่เลี้ยงหนู
ขอบคุณใคร
พูดสิพูดใหม่พูดใหม่เร็ว
ป้าแตนที่เลี้ยงน้องแอดมิน
ที่เลี้ยงน้องแอดมินค่ะบอกเร็ว
ที่เลี้ยงหน่อยเป็นย่านกินเยอะนะ
<laughs> กินเยอะๆนะจะได้โตๆนะลูก แบบคลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจ ให้พวกเราเฝ้านาด้วยนะคะสวัสดีค่ะกดไลค์อยู่ด้วยกัน 5 นาทีขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ
จะได้โตเหมือนพี่พลอย บอกเหมือนคนอื่นอ่ะ